สายมากแล้วที่ทั้งคณะอันประกอบไปด้วยพรานผาพรานเข้มไอ้เจียมและแม่สีนวล สาวชาวบ้านปอบผู้เคยมีตำแหน่งเป็นถึงลูกพญาซึ่งทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนเป็นแม่สีนวลหญิงสาวธรรมดา ไต่ขึ้นตามความลาดชันและพักน่องเป็นระยะ มีร้ายที่ตามไล่กวดนางมาเมื่อคืนที่ผ่านมามันหายไปแล้ว นั่นแสดงว่า มันเกิดจากมนต์ดำหรือการเชิญอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งคนที่ปลุกมันขึ้นมา ก็คงไม่พ้นผู้ที่อยากขึ้นเป็นพญาปอบจนตัวสั่นนั่นเอง แม้นางจะเป็นหญิงแต่กลับไม่มีเสียงบ่นถึงความเหน็ดเหนื่อยหรือลำบาก เล็ดลอดออกมาจากริมฝีปากคู่งามเลยจนนิดเดียว คณะของพรานผาพักยามใด นางก็จะพักยามนั้น ไม่ร้องขอให้ใครช่วยเหลือเมื่อยามเลื่อนถลาย ไม่ร้องถามน้ำดื่มใดๆแม้ต้องอ้าปากโกยอากาศเข้าไปเลี้ยงปอดจนคอแห้ง กระทาชายทั้งสามทำตัวแกร่งได้ขนาดไหน นางเองก็พยายามอย่างสุดกำลัง เพื่อไม่ให้ต้องเป็นตัวถ่วงเช่นกัน หลังผ่านคืนอันยาวนาน และทั้งสามพรานปรึกษากันเลยว่า จะไม่ไปยุ่งกับบ้านปอบ แต่ก็จะไม่ปล่อยให้นาง ต้องเผชิญโชคชะตาอันบัดซบเพียงลำพังเช่นกัน ดังนั้น สีนวลจึงได้ติดตามคณะของพรานผา เพื่อตามหาพรานอาจต่อไปด้วย เมื่อธุระเรื่องนี้แล้วเสร็จ พรานผาจะพานางไปพบสมภารเจ้าวัดบ้านซบเซา และผู้ใหญ่เกิดเพื่อหารือเรื่องอนาคตของนางต่อไป ทว่าในใจลึกๆแล้ว ด้วยว่าเป็นชายด้วยกัน และรู้จักกันมานาน ทั้งไอ้เจียมและพรานเข้ม ต่างก็มองออกว่าอนาคตของหญิงอาภัพผู้นี้จะเป็นอย่างไร ใคร จะเป็นผู้ดูแลนางไปจนแก่เฒ่าหรือตายจากกันไปข้าง ก็ไอ้พรานนักเลงที่เปลี่ยนจากเดินนำหน้ามารั้งท้ายคอยเฝ้าระวังให้แม่สีนวล พลาดถลายลื่นตกลงเขาไปหลายต่อหลายครั้งนี้อย่างไรเล่า ที่ผ่านมาแม้แต่หมาไม่ลูกอ่อน หากส่งเสียงห้องครั้งเดียวใส่แล้วเกิดขัดใจ พรานผายังเตะเซกลิ้งเป็นลูกขนุนแต่นี่ นับแต่ตะวันโผล่พ้นสิ่งบดบังให้เห็นแสงสว่าง ไม่มีเลยจนคำเดียวที่เขาจะไม่พูดอย่างไม่คิด ไม่มีการถามไม่มีการโต้แย้งทั้งคู่รู้ดีแก่ใจว่าถามไปก็เท่านั้นคนปากแข็งใจเด็กแต่ใจดีอย่างพรานผาผู้นี้ ย่อมปฏิเสธว่าไม่ใช่อย่างที่คิดแน่นอน ก่อนเพลนเล็กน้อยทั้งคณะก็มาถึงยอดดอยได้สำเร็จ หากแต่ปัญหาตรงหน้านั้นเล่า ใหญ่หลวงกว่าการปิดตาแก้ผ้าขึ้นเขาด้วยมือเปล่า เพราะทางลงเขาที่เคยมีหรือควรจะมีนั้น มันถูกปกคลุมไปด้วยหนามรกครึ้มซ้ำยังสูงท่วมหัวไม่มีทางด่านมองไม่เห็นว่าเบื้องล่างตรงไหนอย่างเท้าได้ตรงไหนไม่ควร หากเป็นแบบนี้มีอยู่สองทางเลือกเท่านั้นซึ่งก็ไม่ดีทั้งคู่ หนึ่ง พักเอาแรงบนยอดดอยนี้สักคืนแล้วค่อยคิดว่าจะหาทางลงได้โดยสะดวกวิธีไหน และสอง ค่อยๆใช้มีดถางกลุยทางลงไปช้าๆซึ่งคะเนแล้วว่าอย่างไรเสียก็คงมืด โดยที่ยังลงไปไม่ถึงครึ่งดอย ไม่ว่าจะทางไหน ก็ต้องเผชิญกับประตูนรกและปีศาจร้ายแห่งดอยผีคุบทั้งสิ้น และที่น่าหนักใจกว่าคือพรานเชิงผีเลี้ยงของพรานผา บอกว่าข่าวไม่สู้ดีคืนนี้บักเซิงจากหมู่บ้านปอบจะบุกมาชิงตัวสีนวลไปอย่างแน่นอน และที่แย่ยิ่งกว่าเก่าคือมันไปชักชวนพลพรรคจากหุบสิ้นสางและปางหัวขาดมาร่วมด้วย แม้จะมีทั้งการตอบรับและไม่สนใจ แต่กำลังพลของมันมีไม่ต่ำกว่าร้อยเพราะอย่างไร มารก็คือมาร ย่อมเห็นพวกเดียวกันเป็นที่หนึ่งอย่างไม่ต้องสงสัย หากแต่ที่ไม่เอาด้วยก็เพราะมีมารบางตนเคยประมือกับพรานผามาแล้วและบางตนถึงแม้จะยังไม่เคยพบหน้าแต่ขึ้นชื่อว่า เป็นศิษย์คนเดียวของตุเจ้าโสรสผู้ซึ่งบำเพ็ญตบะยังสถานที่อันห่างไกล และเต็มไปด้วยอันตรายหากยังมีสมองมีความคิดก็ไม่ควรเข้าไปยุ่ง พรานผาส่งผีพรานเชิง ไปตะเวนหาวี่แววของพรานอาจเมื่อตอนเช้า และก็ได้ข่าวที่ทั้งดีและไม่ดีกลับมา มีคนพบพรานอาจแล้วหากแต่เจ้าตัว กลายเป็นศพสภาพน่าสังเวชอยู่ที่ทางเข้าหนองขโมดนั่นเอง ส่วนดวงวิญญาณนั้นเล่าลอยเท้งเต้งไปไหนต่อไหนเรื่องนี้แม้แต่ผีพรานเชิงก็ยังหาไม่พบ ที่ผ่านมาอาถรรพ์หนองขโมดปกปิดเอาไว้พรานเชิงจึงหาไม่พบ ทว่าตอนนี้สิ่งใดก็ตามที่อยู่ในนั้นกินจนอิ่มหนำแล้ว จึงเปิดทางคลายอาถรรพ์ลวงตาให้คนพบได้ แต่ก็ไร้ชีวิตแล้วเท่านั้นเองดังนั้นสรุปเอาโดยง่ายคือภารกิจตามหาพรานอาจจำต้องยุติเพราะไม่มีประโยชน์สิ่งที่ต้องทำคือพระพานเข้มไปส่งให้ถึงบ้านสีเสียด นั่นก็ด้วยเหตุการณ์ล่าสุดที่หวีดตาย ทำเอาใจอันเข้มแข็งฝ่อไปเสียสิ้นถึงกับคุกเข่าอ้อนวอนให้พรานผาช่วยพาไปส่งอย่างไม่เกรงศักดิ์ศรีจะโดนดูถูก พรานผาเองก็ใช่จะเป็นคนใจไม้ไส้ระกำ และพร้อมจะเหยียบย่ำคนล้ม เร่งประคองพรานเข้มขึ้นและดึงสติ ดึงความเป็นพรานเข้มที่ไม่ว่าหมู่บ้านไหนก็รู้จักให้กลับมาด้วยคำพูดที่บอกจากใจ กูกับมึงคอมเมนกันเพราะต่างคนต่างไม่ยอมกัน ต่างคนต่างไม่ยอมใคร มึงเก่งไอ้เข้ม กูขอยอมรับอย่างไม่โปรดฉะนั้น กลับมาเป็นตัวเองเสีย ลำพังกูกับไอ้เจียม รับมือผีหานับร้อยไม่ได้หรอก ต้องอาศัยมึงระวังหลังให้ กลับมาเป็นตัวเองเสียไอ้เข้มเอ้ยกลับมา นั่นนับเป็นคำปลอบใจที่ได้ผลมากทีเดียวประกายตาของพรานเข้มเปลี่ยนไป จากมนฟ้าไร้แววกล้าเป็นแกร่งตามวิสัยจอมพรานบ้านสีเสียดซึ่งทำให้พรานผาวางใจไม่น้อยไอ้เจียมทดลองอย่างเท้าลงไปเรื่อยๆ ทว่าก็เพียงไม่กี่เมตรเท่านั้นมันต้องร้องบอกว่าไม่มีพื้นให้เหยียบเลยจนนิดเดียว ไม่ว่าจะเป็นมุมใดก็ตามราวกับว่าดอยผีคุบถูกมีดขนาดยักษ์ตัดจนกลายเป็นแท่งตรง และที่ทำให้ทั้งคณะยังแก่ความเครียดเขม็งมากทีเดียวคือ ทางที่ขึ้นมาเองก็หายไปในพงหญ้ารกไร้พื้นอย่างด้วยเช่นกัน นั่นเท่ากับว่าพวกเขาถูกขังเอาไว้ด้วยสถานที่จองจำไร้กง ไม่สามารถไปทางไหนได้ นอกจากอยู่บนยอดดอยเพื่อรอความตายไปเท่านั้น อาการอัศจรรย์นี้ไม่ต้องมีใครบอกก็รู้ว่ามันเกิดจากการกระทำของสิ่งลี้ลับอย่างไม่ต้องสงสัย พรานผาและพรานเข้มผนึกอาคมเรียกเจ้าป่าเจ้าเขาให้โผล่หน้ามาเพื่อถามไถ่ว่าเหตุใดจึงกลั่นแกล้งกันเช่นนี้คำตอบที่ได้รับกลับเป็นความว่างเปล่า ไม่ว่าจะเป็นมนต์บทใดทั้งขู่ทั้งข่มทั้งร้องขอแต่โดยดี เจ้าที่เจ้าทางก็ไม่ยอมออกมาเมื่อนำมาผนวกกับคำบอกเล่าของผีพรานเชิง ก็เห็นจะเป็นไปอย่างเดียวเท่านั้นบักเซิงปอบร้ายคงรวบรวมกำลังผีหาซาตานทั้งหลายในละแวกนี้ ตัดทางหนีทีไล่ เพื่อรอเล่นงานพวกเขาเมื่อยามตะวันลับฟ้าเข้าแล้วเท่านั้น ฉันขอโทษเธอนะเพราะฉัน พวกพ่อพรานจึงต้องมาตกที่นั่งลำบากแบบนี้ สีนวลว่า ไม่หรอกอย่าขอโทษเลย แรกทีเดียวก็ว่าจะไม่ยุ่งกับพวกมัน ต่างคนต่างอยู่ไปแต่ยังว่า เราไปชิงของที่มันอยากได้มา มันก็คงเคืองอยู่นั่นแหละ ผิดก็แต่มันเคืองใส่ผิดคนไปหน่อยเท่านั้น กับฉันไม่เท่าไหร่ อะไรที่สู้ไม่ไหวก็ถอย แต่กับมัน แม่สีนวลเอ้ย คืนนี้ล่ะแม่จะได้เห็นว่าไอ้พระพานนักเลง ลองมันโกรธมันพลานขึ้นมาแล้วผลจะเป็นยังไง พรานเข้มว่าบุ้ยปากไปยังพรานผา ซึ่งนั่งหลับตานิ่งมาร่วมชั่วโมงแล้วโดยไม่ขยับตัวเลยจนนิดเดียว ดวงตะวันเคลื่อนตัวไปยังที่ตะวันตก กระทั่งแดดเริ่มอ่อนพรานผาจึงลุกจากที่นั่ง จัดการใช้มีดพรานลงอาคม ขีดวงกลมเอาไว้สามรอบจากในไปนอกสีนวลถามว่าเหตุใดจึงต้องทำแบบนั้นเส้นอาคมนั้นนางรู้จักพ่อเคยบอกเคยสอน แต่สามรอบสามวงนี้นางเพิ่งเคยเห็นพรานผาก็ยินดีตอบอย่างไม่ผิดบัง เส้นอาคมที่ขีดไว้นี้มีความแตกต่างเรื่องความเข้มขลังของพระเวทที่กำกับลงไป นอกสุดใช้กับผีธรรมดาทั่วไป วงกลางเป็นเหล่ามันลายจำพวกสางสมิงผีหาซาตานที่อยู่ในภพนี้มานาน กินวิญญาณมนุษย์เข้าไปจนแข็งแกร่งแต่ก็ยังเป็นรองพวกที่สามารถฝ่าเข้ามาจนถึงวงในสุด วงนี้แม้แต่เทพเทวาก็ฝ่าเข้ามาไม่ได้ นั่นคือสิ่งที่พรานผาร่ำเรียนและรู้มา แต่จากการกระทำของบักเซิงปอบร้าย ที่สามารถรวบรวมเหล่าอมนุษย์และบังคับให้เจ้าที่เจ้าทางพรางตาเสียสมจริงจนลงเขาไม่ได้ วงในสุดก็คงเอาไม่อยู่อย่างไรเสียมันก็คงแหกเข้ามาจนได้ แต่อย่างน้อยก็ต้องใช้เวลา และเวลาที่เหลือนั่นละพรานผาพรานเข้มรวมทั้งไอ้เจียม จะใช้จัดการมันครั้นแล้วพรานผาก็บอกตามตรงว่า จากนี้ขออย่าสงสัยหรือชวนสนทนาใดๆอีกนับแต่วินาทีนี้ตนต้องการสมาธิอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนสีนวลพยักหน้ารับคำแล้วกลับไปนั่งรวมกับสองกระทาชาย ที่ต่างก็งัดเอาของขลังติดย่ามที่แต่ละคนมีออกมาตั้งท่ารอไว้ เห็นวี่แววไม่ดีเมื่อไหร่จะปลุกเสกให้พุ่งออกไปตะเพิดไล่ในทันที พรานผาล้วงเอาประคำช้างคลั่งออกมา ว่าคาถาสางพรมใหญ่กลับหลังเพื่อนำเม็ดประคำช้างคลั่งออกมาเพียงเท่านั้นเหงื่อการก็ผุดพรายขึ้นเต็มหน้า ประคำช้างคลั่งอย่างไร ก็ยังไร้วันยังค่ำถึงขนาดกินกำลังกายและพลังจิตไปไม่น้อยแต่สุดท้ายพรานผาก็สามารถข่มมันได้ และพร้อมใช้งานได้ทุกเวลา เขาวางมันลงล้อมรอบอาคมในสุดเอาไว้ด้วยอาการบรรจง เพื่อให้เป็นปราการขั้นสุดท้าย ต่อมาที่ทำคือกรีดนิ้วใช้เลือดหยดลงพื้นดินตรงหน้าเพื่อใช้วิชาธรณีคลั่ง กล่าวคือเส้นสวงหมู่มารที่อาศัยอยู่ใต้ดินใต้บาดาลด้วยเลือดของตน ซึ่งเขาเคยทำสัญญาเอาไว้เมื่อครั้งกราบขอเป็นศิษย์ของทุเจ้าโสรส คาถาหรือวิชานี้ครูบาอาจารย์ท่านย้ำนักย้ำหนาว่าหากไม่ใช่ว่าจวนตัวเจนตายจริงๆอย่านำมันออกมาใช้เพราะสิ่งที่ต้องแลกหาใช่เลือดเพียงไม่กี่หยด แต่อายุขัยจะสั้นลงถึงสิบปี คนเราอยู่ได้โดยเฉลี่ยแล้วคงไม่เกินเก้าสิบ ยิ่งเวลาผ่านไปนานวันเข้าอายุของแต่ละคน เมื่อเอาผลมากระทบกับยอดกรรมก็ยิ่งสั้นลง และพรานผาที่แม้จะยังหนม แต่ก็พรากลมหายใจสัตว์และคนมาแล้วกว่าครึ่งชีวิตดังนั้นจะเหลืออีกสักกี่ปีกันเชียว ท่านเลือกเองนาเจ้าที่ ถึงเวลาอย่ามาร้องโอดโอยกันแล้วกัน พรานผาว่า ขณะบีบเค้นนิ้วให้ปากแผลเปิด จงใจหลั่งเลือดให้เปลอะลงพื้นดินมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ อยู่ไม่อยู่ลมก็พัดอู้เข้ามาหอบใหญ่ แล้วค่อยๆมาลายหายไปประหนึ่งว่า เจ้าที่เองก็อยากบอกว่าตนไม่มีทางเลือก ใจว่าเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางแล้วจะสบาย เจอใครที่มีอำนาจหรือแกร่งกว่าจะคนหรือปีศาจก็ข่มเหงรังแกบังคับกันทั้งนั้นพรานผาเข้าใจดี ถ้าว่าเลือดขึ้นหน้าแล้วก็จะพลานอย่างไม่สนโลก ก็ท่านเลือกเอง เขาว่า เวลาเรากลับถูกเลื่อนให้เร็วขึ้นอย่างผิดปกติ ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดง ด้านบนหม่นดำมองเห็นดาวระยับจางๆเท่านั้นเอง เสียงเอกทึกปานเบื้องล่างรอบดอย ซึ่งมองเห็นแต่ป่ามีกองกำลังมุ่งหน้ามาเพื่อทำศึกสงครามก็ไม่ปาน พานผารออยู่ก่อนแล้วว่าคาถาปลุกแล้วกระทืบเท้าลงดินทันที และทันทีนั่นเอง รอบตัวพรานผาพลันปรากฏควันสีดำ ซึ่งจะบอกว่าเป็นมวลอากาศก็ไม่เชิงนักมันมีความหนาแน่นข้นหนืดกว่าแต่สัมผัสด้วยมือเปล่าไม่ได้ พวยพุ่งออกมาไม่เป็นสายแต่เป็นก้อน จากนั้นจึงเปลี่ยนรูปร่างคล้ายจะเป็นมนุษย์ ทว่าแขนขายาวเก้งก้างดวงตาแดงวาบ พุ่งสวนกับกองทัพปีศาจที่ไต่ขึ้นมาถึงขอบตัดของยอดดอยแล้วก็สู้กันอย่างเอาเป็นเอาตาย ไอ้เชิงเรือแก้ว มึงช่วยคุ้มกันพวกนี้แทนกูที มึงมีคนเดียวจะไหวหรือ ผีพรานเชิงถาม ถ้ากูล้มลงอย่างน้อยก็ยังเหลือสองคนนั้นและมึงอยู่ฝากด้วยก็แล้วกัน ไม่มีคำตอบรับไม่มีการปฏิเสธ ผีเลี้ยงพรานเชิงหายวับไปจากข้างกายพรานผา ซึ่งยืนอยู่นอกวงอาคมและปรากฏกายขึ้นอีกครั้งยืนปิดช่องว่างที่พรานเข้มและไอเจียม ขนาบข้างซ้ายขวาสีนวลเอาไว้ เสียงเอึกกระทึกจากเบื้องหน้าจวนให้ใจของแต่ละคนหวั่นวิตกว่าพรานผาจะเอาอยู่ไหมทว่า ไม่ว่าใครตรงนี้ก็ไม่มีหน้าที่ให้ยืนเฉยๆผีพรานเชิงกันเบื้องหน้าสีนวล ไอ้เจียมอยู่ด้านซ้ายยิงใส่มารร้ายที่หลุดรอดวงอาคมแรกเข้ามาจนแตกสลายกลายเป็นควันพรานเข้มอยู่ด้านขวาปล่อยทั้งวัวธนูเสือธนูที่ปลูกเสกด้วยกำลังใจฮึกเหิมจนหมดคอก ฝ่ายพรานผากระทืบเท้าซ้ำอีกครั้งด้วยน้ำหนักที่แรงกว่าเดิม เรียกอสูรกายตัวใหญ่กว่า มาจัดการกับทัพเสริมของศัตรูขณะเดียวกันมือขวาก็วาดเหวี่ยงคมมีดตัดฉับใส่ผีหาซาตานที่อยู่ในระยะ มือซ้ายกำตัวปืนแก๊ปคู่ใจไว้มั่น ในนั้นบรรจุกระสุนสังหารเอาไว้เรียบร้อย รอเพียงรั้งนกเหนี่ยวไกเท่านั้นตะวันยิ่งคล้อยต่ำลง ความมืดโรยตัวปกคลุมพื้นที่อยู่เรื่อยๆและแล้ว ในที่สุดตัวปัญหา ที่พรานผาอยากเจอจนเนื้อเต้นก็โผล่หน้ามา ชายร่างกำยำสมส่วน นุ่งผ้าเยี่ยงชาวบ้านธรรมดาทว่าดวงตาแดงวาบปานมีลูกไฟลุกโพลงอยู่ภายใน อักขระเลขยันตามร่างกาย มองแล้วคล้ายนุ่งเสื้อผ้าทับอีกชั้น มันสยะยิ้มด้วยคิดว่ากำลังพรานหยิบมือเดียวเขี่ยๆเบาๆก็ปลิว เห็นจะไม่คุ้มค่าที่แบกหน้า ไปหาเหล่ามารมิตรตั้งหลายที่แต่แล้ว เมื่อเห็นว่าทั้งสีหน้าและแววตาพรานผาหาได้ประวันเมื่อเห็นมัน และยังมีจิตสังหารที่อยู่ไม่อยู่ก็พุ่งขึ้นปานน้ำเดือดก็บอกให้มันรู้ว่า นี่เองเล่าสาเหตุที่มารหลายตนไม่ยอมเอาด้วย แต่มันจะเท่าไหร่กันเชียว ในเมื่อจุดที่มนุษย์เบื้องหน้าและลูกสาวพญาปอบที่ตนต้องการตัวยืนอยู่นี้คือประตูสู่ยมโลก ท่านเจ้าแห่งความทุกข์ทรมาน ท่านเจ้าแห่งการลงทัณฑ์ เหตุใดท่านจึงปล่อยให้มนุษย์ผู้โง่เขลา ขึ้นมาเหยียบย่ำเขา อันเป็นทางเข้าออกของสัตว์นรกเล่า ท่านจงมารับเอาดวงวิญญาณของพวกมันไปเถอะ ข้านำพามาให้แล้ว บักเซิงปอบร้าย ซึ่งข่มขวัญด้วยการลอยตัวอยู่กลางอากาศประกาศกร้าว ทันทีนั่นเองแผ่นดินพลันเกิดอาการสั่นไหวและเริ่มมีรอยแยก มองเห็นของเหลวร้อนแรงสีส้มแดงส่องแสงอยู่ด้านใต้ มันสยะยิ้มอย่างพึงพอใจ แล้วมันก็หุบยิ้มในวินาทีต่อมาเมื่อพรานผากระทืบเท้าครั้งสุดท้ายด้วยแรงที่มากกว่าครั้งก่อน ฉับพลันนั้นประตูนรกก็ปิดตัวลงเอาง่ายๆไม่เคยไปเที่ยวนรกอย่าเสือกเรียกหาท่านอย่าเสือกเอาพลังอำนาจมาเปิดประตูเล่นๆ พ่อแม่ที่เป็นปอบของมึงไม่เคยสั่งสอนหรือไงไอ้สันขวาน ว่าแล้วพรานผาก็กระตุกชายผ้าขาวม้าอย่างแรงจนปมคลาย แล้วจึงเหวี่ยงเข้าใส่บักเซิงโดยที่ยังกำชายด้านหนึ่งเอาไว้ ทันทีนั้นก็บังเกิดเส้นเชือกอาคมพุ่งเข้ารัดคอของบักเซิง และโดยที่มันยังไม่ทันได้ตั้งตัวพรานผาก็กระตุกรั้งมันเข้ามาจนได้ระยะ แล้วสวนด้วยหมัดรุ่นๆเข้าเต็มกรามซ้ายเล่นเอาตัวถลายไปกับพื้น และเมื่อศัตรู ลงมาอยู่ยังสถานที่เดียวกันแล้ว มันยิ่งง่ายต่อการต่อสู้เข้าไปใหญ่ พรานผาหาได้สนใจผีหาซาตานตนไหนอีกปล่อยให้คนอื่นจัดการไป ส่วนตัวเองปลดปืนเพราะคะเนแล้วไม่จำเป็นต้องใช้ เสียบมีดเข้าฝักแล้วปรีเข้าไป เตะเสยเข้าชายโครงเต็มแข้งบักเซิงปอบร้ายร้องโอกเพราะไม่เคยโดนแบบนี้มาก่อน ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หน้าไหนจอมอาคมจอมพรานคนใด มันก็เอาชนะมาแล้วทั้งสิ้นเพราะคนเหล่านั้นต่างพึ่งพาอาวุธไม่ก็อาคม ซึ่งเข้าทางมันที่ก่อกำเนิดความแข็งแกร่งจากอาคมและมนต์ดำแต่กับพรานผานั้นไม่ใช่ หมัดและแข้งมะครู่ หาได้เคลือบด้วยมนต์ใดๆหากแต่เป็นเนื้อและกระดูกที่เสริมด้วยแรงโทสะล้วนๆจังหวะที่มันมัวแต่นอนมึนงงพรานผาก็เตะเสยปลายคางอีกแต่ว่ามันชิงหลบได้แบบฉิวเฉียดกระโจนออกห่างเพื่อสร้างระยะและหมายใช้กรงเล็บแหลมบีบคอด้วยการพุ่งเข้าหาตามวิสัยปอบพรานผาเอี้ยวตัว ยกแขนซ้ายตั้งฉากสับศอกเข้าเต็มกกหูไม่พอยังเอี้ยวตัวกลับโน้มคอมันลงมาเสยเข่าเข้าท้องบ้างหน้าอกบ้างเสร็จแล้วก็ใช้แรงบิด แล้วเสยเข่าเข้าใส่อีก สามสี่ ครั้งปล่อยบักเซิงที่เริ่มสะบักสะบอมเป็นอิสระแล้วส่งด้วยบาทาเข้าเต็มยอดอกจนหงายท้อง พอมันยันกายลุกขึ้นเขาก็ปรีเข้าใส่ ใช้ท่าเนียนกวาดลานวัดซัดจนเสียหลักล้มกลิ้งไปอีก จากนั้นจึงเป็นการยำใหญ่ใส่สารพัด จนปอบบักเซิงตั้งตัวรับไม่ทันแต่แล้ว จังหวะที่พรานผายกเท้าขึ้นหมายกระทืบหน้ามันก็หายว่าไปจากใต้บาทาไปปรากฏตัวอยู่ในจุดที่ห่างมือห่างตีน และจ้องเขม็งมองด้วยอาการเครียดแค้น ในช่วงระยะเวลาสั้นๆมันก็เค้นเอาพลังมารที่มีทั้งหมดในกายออกมาห่อหุ้มตัวเองจนดำมะเมื่อม ในตาแดงวาบลุกเชิญยิ่งกว่าเดิม เล็บยาวและแหลมยิ่งกว่าเดิมพละกำลังและความรวดเร็วมีมากขึ้นกว่าเดิม และการเตรียมพร้อมทุกอย่างเสร็จสรรพมันก็พุ่งใส่พรานผาขวาหมับจับคอได้สำเร็จแต่แล้วปอบร้ายบักเซิงก็ถึงกับวิตกหนัก เมื่อพรานผาจับแขนของมันเอาไว้จนแน่นและออกแรงบีบหนักหน่วงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆกระทั่งเสียงกรอบ กระดูกหักได้ยินชัดถนัดหู และครั้งนี้นี่เอง ที่พรานผาพันธนาการมันเอาไว้ด้วยมนต์เพื่อไม่ให้หนีไปไหนได้ เขาคำนวณมาอย่างดีแล้วว่าปล่อยไว้มีแต่จะเป็นภัยต่อผู้อื่นพรานผาชักมีดพรานออกมาจากฝักแล้วก็จ้วงแทงใส่ชายโครงของมันไม่นับครั้ง ปอบบักเซิงคิดว่าตัวเองแข็งแกร่ง หากแต่มันอยู่ในโลกอันแคบและมืดมน ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามนุษย์มีพวกที่บ้าดีเดือด ขนาดที่บ้ายอมแลกชีวิตเพื่อการเอาชนะทว่ากว่ามันจะสำเนียกได้มันก็สายไปเสียแล้ว มีดของพรานผานั้นหล่อและตีขึ้นจากเหล็กอาถรรพ์การที่คนคนหนึ่งจะควบคุมสิ่งเหล่านี้ได้พลังใจต้องแกร่งพอดังนั้นทุกๆการจ้วงแทงจึงเท่ากับการทำลายอาถรรพ์ที่มันมีจนย่อยยับและในที่สุด การแทงครั้งสุดท้ายที่เขาใส่ไปจนมิดด้ามปอบร้ายที่คิดว่าตัวเองร้ายก็พ่ายให้แก่ความตาย ตายทั้งกายเนื้อและกายจิต แต่ในห้วงสุดท้ายก่อนที่ทุกอย่างจะจบลง พรานผาอ้าปากงับคอบักเซิงแล้วกระชากสุดแรง เนื้อหนังของมันฉีกดังขวากเลือดกระเซ็นและเขาก็กลืนมันลงท้องแม้จะขยะแขยงอยากขย้อนเพียงใดก็ตาม นี่คือการสะกดข่มวิญญาณร้ายเมื่อครั้งหน้าหากได้พบเจอปีศาจประเภทเดียวกันนี้อีกเมื่อใด พวกมันจะได้กลิ่นคาวและแพ้ทางไปเองเป็นอีกหนึ่งวิชาที่พรานผาเรียนรู้มาและใช้ไม่บ่อยนัก สีนวล เพิ่งจะมาสำเนียกถึงคำพูดของพรานเข้มเอาตอนนี้นี่เอง ที่ว่าพรานผานักเลงคนนี้ ลองได้หัวเสียแล้วใครก็เอาเขาไม่อยู่ ในหมู่บ้านปอบหรือลามไปถึงดงปอบ ป่าใหญ่ที่กินอาณาบริเวณหลายลูกเขา นอกจากบิดาตนแล้วบักเซิงคือรองลงมาทว่า ไม่ว่าจะเป็นบักเซิงหรือเท่ากลำ นางมั่นใจว่า ความร้ายกาจไม่ได้ครึ่งพรานผาเลย หลักฐานคือคนที่เสียบศีรษะบิดาของนางประจานกลางลานบ้าน กลับถูกจัดการได้ง่ายปานพลิกฝ่ามือสำอาคมที่ลงเอาไว้เป็นประการกันแทบจะใช้ไม่ได้เพราะทั้งพรานเข้มไอ้เจียมผีพรานเชิงต่างก็ร้ายกาจไม่แพ้กัน เมื่อหัวหน้าพ่ายบรรดาทหารที่ยอมก้มหัวทำศึกด้วย ก็หนีหายกระจายเกลี้ยง ไม่นาน ลานโล่งบนดอยผีคุบ ก็เหลือเพียงพวกของพรานผาเท่านั้นแม้แต่ผีเจ้าของดอยก็ไม่กล้าโผล่หน้ามายุ่มย่าม พรานผายืนนิ่งอยู่แบบนั้นครู่ใหญ่ กล้ามเนื้อทุกมัดในร่างกาย ตึงขึงจนแทบปริแตก และแล้วเขาก็ล้มลงสิ้นสติไปในทันทีนั่นเอง สามเดือนเต็ม หลังพรานผาถูกพาตัวกลับมารักษายังบ้านซบเซาซิตี้ โดยคณะของผู้ใหญ่เกิด ที่ฝืนสังขารรวบรวมเหล่าพรานตามมาสมทบแล้วก็พบกันบนยอดดอย ซึ่งภายหลังภาพลวงตา ดังคณะของพรานผาพำนักอยู่บนหัวตะปูยักษ์ได้ อันตรธานหายไป เส้นทางเดินขึ้นเดินลงบันได ที่พักระหว่างทาง กลับมาเป็นปกติดังเดิม ในเช้าหลังวันศึกใหญ่นั่นเอง สามเดือนเต็มๆที่พรานผาขยับตัวแทบไม่ได้ จะจิบน้ำกินข้าวก็ต้องมีคนประคองศีรษะหนุนตักและค่อยๆป้อนให้ สามเดือนเต็มๆ ที่สีนวลลูกสาวพญาปอบเฝ้า ประคบประงมดูแลพรานผาไม่เคยห่าง ด้วยทั้งตอบแทนบุญคุณที่ช่วยให้นางได้เป็นอิสระ และด้วยใจรักใจปรารถนาที่มีต่อพรานผา ซึ่งข้อหลังนี้พรานนักเลงเองก็มีให้เช่นกัน เพียงแต่เขินอายเกินกว่าจะยอมรับ เป็นสามเดือนเต็มๆที่คนบ้านซบเซาซิตี้ รวมถึงหมู่บ้านใกล้เคียง รอคอยให้พรานผาหายเป็นปกติเพื่อที่พิธีมงคลจะเกิดขึ้นพิธีเรียบง่าย บอกกล่าวผีป่าผีเขาผู้เฒ่าผู้แก่ว่านับแต่นี้พรานผาและสีนวลจะอยู่ครองคู่และดูแลกัน จนกว่าอีกฝ่ายจะสิ้นลมลงตรงหน้าสามเดือนเต็มๆมันจะดีหรือครู ของมีค่าแบบนี้ ฉันรับไว้ไม่ได้หรอก ไอ้เจียมปฏิเสธเสียงเครียด เมื่อพรานผายกประคำช้างคลั่งให้เจ้าตัวมองออก หากประคำไม่รับเอาไอ้เจียมเป็นนาย เพียงสัมผัส มันก็สำแดงเดชให้เห็นแล้วแต่นี่ เมื่ออยู่ในมือของไอ้เจียมประคำร้ายกลับนิ่งสนิทกลายเป็นแมวขี้อ้อนไปเสีย เอาไปเถิดมันเลือกเอง ฟังให้ดีนาเจียม วันข้างหน้า เองจะเป็นยอดพราน ที่ไม่มีใครเทียบได้ แม้แต่ข้าก็ตาม พรานผาว่า ครั้นแล้วจึงยกเอาจานสังกะสี ซึ่งมีดอกไม้ธูปเทียน แต่งขันห้าให้เจียมถือไว้ครู่ต่อมา การต่อวาจาของศิษย์กับครูอย่างถูกต้องตามธรรมเนียมก็แว่วมาจากชานเรือนของพรานผา ซึ่งมีสีนวลนั่งพับเพียบเรียบร้อยเผลอยิ้มอย่างอิ่มใจออกมานั่นเอง